ถอดเลยถอดสด
เอ้ยตั้งเวลาเวลาเวลา
ทำน้ำเดียว พร้อมนะครับเริ่มครึ่งหลังแล้วนะครับ10 นาทีสุดท้าย เหลืองนำอยู่10-5ครับ
พี่ปิ๊ก
พี่ใหม่โอ้โหเสียดาย10-7ครับ10-7 10-7กดแล้วกดแล้ว เล่นครับเล่นครับกรรมการยังไม่เป่าเล่นเลยครับ9 8โอ้ย12-7ยัดเข้าในตรงกลาง ออกบอสยิง rebound ได้ครับ ยัดเข้ากลางส่งออกปีกน้องบอลคืนต้นต้นว่างยิง โย rebound ได้9 8 7ลงครับ12-9ครับ7 นาที 30 วิ shot clock เหลือ10 วิ ออกไปนะครับลูกนี้ สีแดงได้นะครับ
Hello my friend, my name is Bangwell.
สีแดงอ้าว
เปลี่ยน
เป็นลูกโทษ2ลูกครับ
ตัว
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวมีเปลี่ยนตัวนะครับ ลูกแรกไม่ลงครับ
อุตส่าห์ลงทุนออกกำลังกายมาเพื่อชนกับพี่ไก่ โอ้โหไม่มีโอกาสเลย
สีลงไป
<laughs> ระยองลงระยองแล้ว
ไม่นับนะครับเหยียบเส้นเหยียบเส้น เหยียบเส้นไม่นับครับ ล้วงนะครับลูกนี้ล้วง ลูกโทษ2ลูกไม่ครับส่งหลังส่งหลังใช่ไหมส่งหลัง ส่งหลัง ปัดออกครับลูกนี้ สีเหลืองยังได้ส่งอยู่ เดี๋ยว2 นาทีกรรมการขอเวลานอกนะครับเพราะว่าจะหยุดเวลาช่วงท้ายเกมนะครับ ตอนนี้4 นาที shot clock ไม่เดินเหรอไม่ได้กดเหรอ ไม่เป็นไรครับตามนั้นไปเลยครับไม่มีปัญหาครับตามนั้นไปเลย เมื่อกี้ไม่เดินกดไม่ติด2 แต้ม 12-11 ครับ 12-11 12-11 นะครับโอเคเหยียบเส้นนะครับ เหยียบเส้นเหยียบเส้น เดี๋ยว2 นาทีหยุดเวลานะขอเวลานอกตอน2 นาทีนะ ขอเวลานอกครับ ได้แต่ความสุขเล็กๆน้อยๆ <laughs> เล่นให้สนุกนะอย่าตีกันนะกูขอแหละ เห็นเกมแม่งสูสียังเดือดแน่นอน2 นาที 40 วิ 1 วิ อ่ะแดงส่งครับ shot clock shot clock สมาธิสมาธิหน่อยกรรมการที่โต๊ะเนี่ยสมาธิหน่อย หยุดเวลาครับหยุดเวลา หยุดเวลาครับ บอลเข้าเวลาเดินครับ หยุดครับหยุดเวลาครับ ระวังศอกกันด้วยเด้อ เพื่อนกันทั้งนั้นพี่น้องกันทั้งนั้น ชนะไปไม่ได้อะไรเด้อ
ไม่ได้ไรเดอร์ ชนะไปไม่ได้อะไร ได้รูปเด้อ
หยุดเวลาครับหยุดเวลา เดี๋ยว เชิญหัวหน้าทีมหน่อย2 ทีมเลยมา หาพี่หน่อย มา รู้อยู่แล้วเนาะว่าพี่จะพูดอะไรเนาะ โอ้พี่เห็นหลายช็อตนะ รู้เปล่า ไม่ได้แข่งแล้วแม่งจะได้ติดทีมชาติไว้เฮ้ย
เนี่ยครับผม สีเขียวสดใสครับผม สีเขียวยิ้มอย่างเดียวครับตอนนี้
มันยิ้มอย่างเดียวเลยครับ
เล่นต่อเล่นต่อ
ยิ้มอย่างเดียวครับผมได้ครับ
เล่นต่อเล่นต่อระวังกันด้วยพี่น้องทั้งนั้น
ผู้เสียหายครับผมมา
นี่ถ้ามีกองทองหยิบทองหยอดนะ
ได้ ไม่หาไม่ทันหาไม่ทัน
เก๊กฮวยเฮียไปหมดแล้ว
หมดแล้วเกม สัตว์แล้วตัดอีก
โอเคครับตบมือหน่อยตบมือหน่อยกำลังใจนะ พี่น้องกันพี่น้องกัน
เกมสดใสยุติธรรมจ้า
เกมมันสนุกได้ไม่ต้องเดือดกันนะ ดีแล้วครับเล่นเวลาเดิน1 นาทีครึ่งครับ
ที่เราเล่นเย็นๆก็เพราะจะได้ไม่ร้อน นะจ๊ะนะจ๊ะ ไม่ร้อนนะจ๊ะ
shot clock 9
8
โอเคถูกต้อง หยุดเวลา shot clock
หยุดเวลา
ไปครับ shot clock เดินเวลาเดิน
หยุดเวลาครับผม ปาบ
เวลาเดินครับ
เวลามีขาครับทำไมครับมันเดินครับ
ออกครับสีแดงออก
เดินสายด้วยครับ
เวลาหยุดครับเวลาหยุดถูกต้องถูกต้องเยี่ยม เยี่ยม ไป shot clock เดินเวลาเดิน
เอาจริงมันยังไม่มีเสียงดนตรีเลยนะครับเราต้องจัดสักหนึ่งบทเพลงครับผม
ฟาวหยุดเวลา ลูกโทษ2ลูกนะครับ
นี่ครับผม กำลังใจแรงเชียร์นะครับผมสีเหลืองนะครับมากล้นนะจ๊ะ ครับรอบชิงนะครับผม
ไม่ลงนะครับลูกแรก
นี่ลูกแรกนะจ๊ะ
เวลาเดินครับ shot clock ตั้งใหม่นะ shot clock ตั้งใหม่ shot clock ตั้งใหม่ ตัดฟังกรรมการนะครับทุกคนฟังกรรมการ ฟังกรรมการนะตามนั้นนะ ให้เกียรติกรรมการ ตามนั้นครับตามนั้นครับ58 วิ58 วิเหลืองนำอยู่ 12-11 หยุดเวลาสีเหลืองแบงค์ล้วงนะครับลูกนี้ฟาว
แบงค์ลวงนะครับผมได้ไปหลายบาทเหมือนกันนะครับผม
แล้วก็ตั้งใหม่ 24 วิถูกแล้วครับ
ได้ไปหลายบาทเหมือนกันนะครับ
เวลาเดินครับ โอเค
สุดท้ายนะ33 วิครับสุดท้าย โอ้โห นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ
หยุดเวลา
นะจ๊ะ
ตามกรรมการนะครับกรรมการตัดสินนะครับ9 วินะครับช็อตคล็อก5 4 3 2ลงครับ13 11 13 12ครับ13 12 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา สีแดงชนะ13-12นะครับ